สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้ผมอยู่สถานี Yumeshima นะครับ นี่คือสถานีที่จะมีการจัดงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ในช่วงกลางเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จนถึงกลางเดือนตุลาคมนะครับ ประมาณ หก เดือนเลย งาน World Expo ก็คือเป็นงานที่ทั่วโลกนะครับผม แต่ตัวแทนแต่ละประเทศเนี่ยจะมาจัดบูธโชว์นวัตกรรมใหม่ๆ แล้วก็ความเป็นแบบว่าไฮไลท์ในยุคนั้นๆของประเทศตัวเองนะครับ มันเป็นงานกึ่งๆโชว์วัฒนธรรม แล้วก็นวัตกรรมของแต่ละประเทศ ของไทยเราก็จะมีมีบูธเหมือนกันนะครับ ถ้าเขาว่าบูธในงาน World Expo เนี่ยมันไม่ใช่เล็กๆนะ มันก็จะแบบว่ามาเป็นแบบ pavilion อ่ะ มันเรียกเรียกว่าบูธก็ไม่ได้นะครับ มันมาเป็น pavilion เลยคือเหมือนมาเป็นแบบซุ้มเป็นอาคารเป็นอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วแต่ประเทศเขาจะจัดนะฮะ ก็จะมีทั้งเอ่อ pavilion เล็กแล้วก็ pavilion ใหญ่นะอ่ะแต่ว่าพูดถึงวันนี้เนี่ยที่มาถ่ายเนี่ยงานมันยังไม่เปิดนะฮะ งานตอนนี้เรามาประมาณเดือนเอ่อกุมภาพันธ์ แต่ว่าที่พามาดูเนี่ยคือสถานี Yumeshima เนี่ยมันเป็นสถานีเปิดใหม่ คือเขาคือไอ้พื้นที่ที่จัดในงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มันเป็นเกาะใหม่เลยครับ เกาะนะคุณ คือเป็นเกาะทำใหม่ขึ้นมาเลยเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากเกาะทำใหม่แล้วอ่ะ มันก็เป็นสถานีรถไฟใหม่ด้วย คืออยู่เลยจากสถานีคอสโมสแควร์นะฮะ สายชูโอ ในรถใต้ดินโอซาก้าเนี่ยมาหนึ่งสถานีนะฮะ สายชูโอสายสีเขียวเนี่ยมาสุดทางเลยนะครับ ชื่อสถานี Yumeshima แล้วตรงนี้เนี่ยคือทางออกจากชานชาลารถไฟนะครับ เมื่อครู่ผมเดินลงมาจากข้างล่างนั้น บันไดตรงนั้นข้างล่างไม่รู้เห็นไหมนะฮะ คือเดินขึ้นมาปุ๊บก็จะขึ้นมาถึงบริเวณนี้จะมีหน้าจอที่แนะนำนะ making of ของตัวงานการจัดงาน Expo เนี่ยเขาเตรียมพื้นที่อะไรต่างๆกันอยู่เนี่ย แล้วก็พูดถึงแบบว่าพื้นที่ของสถานีนี้เป็นอย่างไร บลาบลาบลานะฮะ เนี่ยบันไดบันไดลงบันไดเลื่อนอะไรเงี้ยทำออกมาสวยงาม แล้วตรงข้างหน้าเนี่ยก็คือจุดแตะบัตรเอ่อแตะบัตรเสียบตั๋วรถไฟออกนะฮะออกจากสถานีอ่ะนี่คือครั้งแรกเลยนะบอกก่อนเลยว่านี่คือถ่ายโดยแบบว่า blind content เลยนะไม่ไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะฮะเออมาก็เลยแบบพอดีผมมามามีธุระมาแต่แถวนี้ก็เลยแบบว่าแวะมาดูนิดหน่อยนะซึ่งก็คงคงได้ดูนิดเดียวเพราะว่าก็แค่สถานีอ่ะคุณมันไม่ได้แบบว่า <laughs> ยังยังมันยังไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ เพราะว่าตัวงานยังไม่เปิด แล้วก็เขายังอยู่ระหว่างการก่อสร้างด้วยซ้ำนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราแตะบัตรก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกมาแล้วก็ตรงนี้ก็โล่งๆเหมือนยังยังอยู่ระหว่างเตรียมการอยู่ แล้วก็ตรงนู้นมีลอสันเห็นป่ะลอสันทำซะสวยงามเชียวแล้วก็มีตู้กดน้ำต่างๆ ตรงนี้นะ มันยังดูโล่งๆอยู่นะเพราะว่า เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการเตรียมงานอยู่ นะ เออนั่นก็เป็นออฟฟิศมีออฟฟิศของสถานีด้วยแล้วก็ตรงนี้เป็นลานกว้างโล่งเลยนะแล้วก็จะมีลิฟต์กับบันไดเลื่อน เนี่ยเขายังมีเจ้าหน้าที่ ใช่เจ้าหน้าที่เปล่าไม่ใช่เหมือนคนมาเที่ยว feeling เหมือนคนมาเที่ยว มากกว่านะฮะ เหมือนคนมาเที่ยวอ๋ออาจจะพามาอาจจะมาดูไอ้นี่ได้เหรอดู การทำไอ้ก่อสร้างงาน Expo เหรอ อาจจะอย่างนั้นก็ได้นะครับตรงนี้มีลิฟต์นะฮะแล้วก็ตรงนู้นเป็นเอ่อบันไดเลื่อนคุณดูดิกว้างใหญ่มาก คือเหมือนเขาเตรียมมาว่าแบบคนแม่งต้องเยอะแน่ๆอะไรเงี้ยนะ ซึ่งผมก็ว่ามันน่าจะเยอะนะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่า เอ่อมันยังไม่ถึงวันจัดงานเนาะ ต้องรอดูว่าพอถึงเวลาที่งานมันเปิดขึ้นแล้วเนี่ยจะ เอ่อผู้คนจะแห่แหนกันมาล้นหลามไหมการท่องเที่ยวในโอซาก้าจะยิ่งกว่าเดิมไหม เพราะตอนปีที่ผ่านมาครับปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย เอ่อคนมาเที่ยวโอซาก้านี่ถือว่าเยอะมาก นะฮะเห็นว่าก็คือนับตั้งแต่ ก่อนโควิดมาเนี่ยเห็นว่าปีที่ผ่านมาเยอะมากเยอะแบบเยอะสุดๆนะฮะก็คิดว่า ในปีนี้เนี่ยช่วงที่มีงาน World Expo เนี่ยอาจจะเยอะกว่านี้ก็ได้ นะอ่ะเรามา ไปดูขึ้นมาขึ้นมาหน้าสถานีแล้วมาดูกันก่อน ผมเท่าที่ผมดูในเว็บมาเหมือนประมาณออกมาข้างหน้าสถานีแล้วก็มาได้แค่นั้นนะคนที่ไปต่อได้คือต้องเนี่ยที่แบบว่าเหมือนแบบซื้อพาสตรงนี้แล้วก็สวมหมวกอย่างเงี้ยแต่เราเราไม่ได้ทำกับเราไม่ได้มาแบบนั้นกับเขานะฮะเราแค่บังเอิญมาแล้วเราเจอกลุ่มนี้พอดีไม่เกี่ยวกันนะฮะเราไม่ได้มาด้วยกัน <laughs> เออ โอ้ยแต่หนาวหนาวมากคือตอนนี้มันยังเดือนกุมภาอยู่มันเป็นหน้าหนาวอยู่ฮะแล้วก็ลมค่อนข้างเย็นเจี๊ยบเลย เย็นแสบมือเลยแหละ อ่า นั่นไง เห็นไหม ข้างหน้าเนี่ยเขาก่อสร้างกันไปเยอะแล้วนะเว้ย ดูดิ นี่ ไอ้ย่า Expo สองพันยี่สิบห้า คันไซโอซาก้าคันไซ Japan East Gate gate ตะวันออก นะแล้วก็ เอ่อเนี่ยกลุ่มคนที่เอ่อสวมหมวกเนี่ยเขาก็น่าจะมีพาสตรงนี้กันนะ แต่เราเราไม่ได้ซื้อมานะเราเราแค่เราแค่แวะมาดูเฉยๆนะ ว่าเป็นยังไง เราดูไกลๆแล้วกันไม่รู้เห็นตรงนู้นไหมเห็นโครงสร้างป่ะ แล้วมันจะมีไฮไลท์ของงานเนี้ยไม่รู้คุณเห็นโครงไม้ตรงนู้นไหมน้ำตาลน้ำตาลตรงกลางนี้ลายนิ้วชี้ผมนะ ตรงนั้นอ่ะคือเป็น pavilion ของญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเป็นแบบโครงสร้างไม้ที่แบบตั้งใจมาทำเป็นสถิติโลกเหมือนกันก็ไม่รู้ว่าเป็นไงแล้วนะเออ ซึ่งงาน Expo บอกผมเคยบอกในไลฟ์แล้วผมมีตั๋วแล้วนะฮะผมมีตั๋วประมาณเอ่อสัปดาห์ที่สอง ของของการจัดงานนะก็น่าจะได้มาดูวันนั้น ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานมันจะใหญ่ขนาดแบบว่าเดินรอบเดียวคงไม่ทั่วคิดว่านะ เอออ่ะ ข้างหน้าสถานีก็จะเป็นแบบนี้ นะรอบๆนี้ก็ยังจะมีแบบบางส่วนยังก่อสร้างกันอยู่เลยอะ อีกสองเดือนงานจะเปิดแล้วมันจะ เป็นยังไงวะ ไม่รู้เหมือนกันนะก็สุดจะคาดเดา ไอ้นี่ดูเออเราออกจากสถานีมายังไม่ได้ถ่ายดูป้ายนี่ Yumeshima Station นะสถานี Yumeshima คือ Yumeshima เนี่ยที่มันก็เป็นชื่อชื่อชื่อเกาะนี้เลยนะ Yumeshima เกาะแห่งความฝัน <laughs> เออ ก็หวังว่าจะเป็น โอกาสที่ดีของ ของโอซาก้านะฮะ เนี่ยก็มีคน มาเรื่อยๆแต่คนที่มีพาสเนี่ยเขาก็จะสวมหมวกนี้กันนะ ไม่รู้ว่าเขาได้หมวกจากไหนมากันนะเนี่ยพวกเนี้ยมีหมวกกันหมดเลยส่วนผมไม่เกี่ยว <laughs> มาผมมาดูอย่างเดียวนะ นะผมมามา survey อย่างเดียว อืม อ่ะก็ประมาณนี้เดือนเมษาเจอกันนะ อ่ะเราลงดีกว่า เนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินลงกลับไปในสถานีเลย ตั้งใจมาแค่นี้ครับผมบอกเลยเออถ่ายแค่นี้แหละนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากแล้วเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เที่ยวครับ เสาร์อาทิตย์คือดูหนังกินข้าว วาดรูปอะไรเงี้ยก็ก็เลยไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ นะ แต่เดี๋ยวถ้าจะมีเที่ยวอีกทีก็ก็เนี่ยแหละครับก็ ก็งาน Expo นี้นะครับแล้วก็จะมีช่วง Golden Week ต้นเดือนห้าผมไป เที่ยวกิฟุนะไป สนามรบเซนโกคุอ่ะไอเซกิงาฮาระอะไรเงี้ยนะผมจองที่พักจองอะไรไว้แล้วก็เตรียมไปเที่ยวตรงนั้นอืม plan ใกล้ๆนี้คงประมาณนี้ครับ สุดสัปดาห์ช่วงนี้เดือนสองเดือนสามคงยังไม่มีอะไรอาจจะมีปลายเดือนสามดูซากุระนะฮะแต่ไปดูที่ไหนยังไม่รู้อืม ค่อยว่ากัน นะ เนี่ย บันได จริงๆบันไดเลื่อนมันค่อนข้างน้อยนะพูดก็พูด ขึ้นสองลงสองแล้วที่เหลือเป็นบันไดเดิน จริงๆมันถือว่าผมว่าน้อยน้อยไปนิดนึงมั้งไม่รู้เหมือนกัน ส่วนตัวนะผมว่าน้อยไปนิดนึง แต่บันไดเดินมีบันไดเดินเยอะมันก็โอเคอ่ะ อาจจะปลอดภัยกว่าก็ได้เปล่าวะเพราะว่าถ้าบันไดเลื่อนบางทีคนขึ้นเยอะๆมันอันตรายเนาะ อืม เนี่ยจุดขายตั๋วก็ยังเปิดไม่หมดเนาะ ว่าไป ผมยังไม่เห็นห้องน้ำในสถานีนี้นะ คือมันควรจะต้องมีห้องน้ำที่อยู่ข้างนอกด้วยถูกป่ะ อาจจะยังทำอยู่อืม คือมันควรจะต้องมีห้องน้ำอยู่ข้างนอกด้วยแล้วก็ เอ่อข้างในก็คือน่าจะมี เออเดี๋ยวเออเราไปเดินดูหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคเรากลับเข้าสถานีกัน แต่บัตร นะ นี่เรากลับมาตรงจุดที่เราเริ่มคลิปเมื่อกี้ละ เนี่ยในจอเขาโฆษณาห้องน้ำอะไรต่างๆไว้อยู่ตรงไหนวะ ข้างในมั้งลองไปดูก่อนแล้วกันนะ คือผมคงไม่ไปถ่ายในห้องน้ำหรอกแต่ว่าอันนี้สงสัยเองเฉยๆเพราะว่าเวลาผมมาเที่ยวไปเที่ยวไหนหรือก็ พาเพื่อนพาครอบครัวเงี้ยก็จะต้องแบบ แวะห้องน้ำอะไรเงี้ยอยู่บ้างตอนที่แบบมาลงสถานีเพราะว่า บางทีไปเที่ยวข้างนอกอ่ะสาขาห้องน้ำมันหายากถูกป่ะต่อให้เป็นที่ญี่ปุ่นก็แล้วแต่ถึงมันจะมีทั่วไปก็เหอะแต่ว่าเพื่อความสะดวกแล้วก็ความสะอาดด้วยนะฮะ สถานีรถไฟ ญี่ปุ่นสถานีใหญ่ๆส่วนมากเนี่ยห้องน้ำดูดีหมดเลยนะอืม คือถ้าหากว่าแบบ ไปคุณไปแบบ สวนสาธารณะไปตามวัดไปอะไรเงี้ยบางทีห้องน้ำมันก็จะเป็นแบบห้องน้ำท้องถิ่นนะนะมันก็จะ อาจจะแบบเออบางคนอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่อะไรนะ ในสถานีก็เข้าห้องน้ำก็อาจจะโอเคกว่าอ๋อนั่นไงห้องน้ำอยู่ตรงนู้นเนี่ย สุดนู่นเลย ต้องเข้าอยู่ในสถานีเหรอ ผมว่ามันควรจะมีข้างนอกด้วยนะเออ อันนี้ความความรู้สึกผมผมเฉยๆนะเออมันไม่ใช่ ไม่ใช่หลักการอะไรมากมากมายขนาดนั้น เนี่ยขากลับเราก็จะลงลงกลับลงไปข้างล่างนะ แต่เดี๋ยวก่อนลงเราไปดูก่อนว่าห้องน้ำสุดทางเป็นไง แต่มันก็ไกลอยู่นะ สถานีมันใหญ่มากเลยแต่ว่า ก็เขาคาดการณ์เพื่อรองรับคนแหละ แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าหลังจากจบงาน Expo แล้วเขาจะทำอะไรต่อ อย่างแบบสวนอย่างสวน Expo ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะที่ผมไปบ่อยๆอ่ะนั่นคือปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบที่โอซาก้าเคยจัดเหมือนกันนะฮะ World Expo ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยของที่เนี่ยเกาะ Yumeshima เนี่ยมันก็เดินทางมายากเหมือนกันนะเว้ย เราก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า หลังจากจบงานแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไง นี่มีห้องน้ำแบบ แบบ all gender all ทุกเพศทุกวัย ทุก ทุกทุกคน <laughs> เออ everyone มีตู้กดน้ำด้วยนะ ตู้กดน้ำก็ ดูโอเคและราคาก็เอาเรื่อง สักเดี๋ยวสตาร์ทร้อยห้าสิบแล้วนะเดี๋ยวนี้ เนี่ยข้างในนั้นก็เป็นห้องน้ำ นะ อ่ะดูสิ อ่านี่ไง เฮ้ยเราดูจอนี้ดีกว่า ห้องน้ำอ่ะมันมีเราอยู่ตรงนี้นะมาอยู่ตรงนี้เห็นปะแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเขียวเป็นห้องน้ำสำหรับผู้พิการสีม่วงเป็นห้องน้ำเด็ก สีส้มห้องน้ำ all gender สีน้ำเงินผู้ชายสีแดงผู้หญิงแล้วก็มีระบุด้วยนะเว้ยว่าห้อง ห้องน้ำเต็มไม่เต็มเท่าไหร่เท่าไหร่เฮ้ย very good เลยอ่ะ เฮ้ยดูดีทีเดียว ผมโอเคนะเนี่ย คือเรื่องห้องน้ำเนี่ยนะเราก็เห็นว่ามีอะไรอะ มีมีปัญหามากเนาะในในหลายๆประเทศ ที่แบบว่าบางทีแบบเอ่อเพศทางเลือกอื่นๆเนาะ เขาก็จะแบบลำบากในการเลือกห้องน้ำว่าจะไปห้องน้ำชายหรือหญิงอะไรเงี้ยถูกป่ะ บางทีก็ไปแบบเออคนข้ามเพศหนึ่งไปเข้าห้องน้ำเพศหนึ่งมันก็มันก็มีปัญหาอะไรเงี้ยผมว่าห้องน้ำ all gender มันแก้ปัญหาได้ดีนะ คือเขาไม่ได้เปลี่ยนให้แบบว่าห้องน้ำทุกทุก ไม่ได้เอาห้องน้ำเพศหญิงเพศชายออกแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นห้องน้ำ all gender ไงถือว่าเขาก็เพิ่มห้องน้ำ all gender มาอีกอันหนึ่งผมว่ามันก็โอเคนะ ถือว่าโอเคเออผมว่ามันมันเป็นทางสายกลางดี นะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับละ นะ มาถ่ายให้ดูประมาณนี้นะ ก็นี่แหละครับผมสถานี Yumeshima ที่จะจัดงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ในกลางเดือนเมษายนนี้ นะก็ ค่อนข้างคาดหวังว่าแบบเราจะได้ดูอะไรที่เราไม่เคยเห็นเพราะผมไม่เคยไป World Expo ที่อื่นเลยครั้งครั้งที่แล้วมันจัดที่ดูไบครับ ซึ่งไม่มีไม่มีปัญญาไปนะแล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เราก็ตื่นเอ้ยเปิดเกิดกันไม่ทันตื่นไม่ทันเลยล่ะเออนะ อ่ะเรากำลังลงแล้ว นะ ตรงนี้มันสุดสายเลยนะมันเดินทางมาไม่ยากไกลนิดหน่อยแต่ไม่ยากนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟคันนั้นละ ต้องขึ้นคันไหนวะไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรอดู โอเคอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปโดยการหันไปหาบันไดเลื่อนที่เรา ลงมานะก็เป็นประมาณนี้สำหรับสถานี Yumeshima ครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะฮะมีไลฟ์ทุกวันศุกร์นะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ เย้